พี่หมอครับ
ค่ะ
รอนานไหมคะ
ไม่นานครับ
โอ้โหโทษนะครับ
โอ้ไม่เป็นไรเก่งมากครับ พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ สีสันบันเทิง เย้
หลิงหลิงคองค่ะ
ออมกนภัทรค่ะ เอาตรงๆไหมคะพี่หลิงหลิง ตอนนี้ออมตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าคืนนี้นะคะ จะเป็นคืนแรกที่พวกเราทุกคนนะคะ ได้ดูซีรีส์ใจซ่อนรักเป็นตอนแรก เย้
ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่านอกจากว่าคืนนี้เป็นตอนแรก ซีรีส์เรื่องนี้ยังเป็นซีรีส์ sapphic เรื่องแรกของทางช่อง 3 ด้วยนะคะ แถมเรายังเป็นนางเอกกันและกันครั้งแรกด้วยค่ะ
และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ทุกๆคนเนี่ยยังจะได้เจออะไรที่เป็นครั้งแรกอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ใน EP แรกได้แก่ รักแรกพบนะคะหิมะแรกจูบแรกอกหักครั้งแรก
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะน้องออม เดี๋ยวจะ spoil หมดทั้งเรื่องแล้วนะคะ
อ้าว
<laughs> แต่ตอนนี้ให้คุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับพี่หมอแล้วก็เด็กดื้อในสกู๊ปใจซ่อนรักดีกว่าค่ะ
และต่อด้วยแฟนมีตครั้งแรกของเรานะคะ ในเรื่องนี้ต้อง
ขยี
ขยี้
้
กับสายฝนชีช้างค่ะ
คุณหมอปรดาเจ้าของโรงพยาบาล ทั้งสวย ทั้งรวย ทั้งเก่ง นี่คือน้องเอิญสนิธาดา ดาวรุ่งดวงใหม่ที่กำลังมาแรงที่สุด
ฟังนะเอิญ เธอเสียฉันไปนานแล้วค่ะ
ประกบคู่กันครั้งแรกสองนางเอกหลิงหลิงคองออมกรณ์ภัสทรงดีเคมีโดน ประชันบทสุดดราม่าน้ำตาท่วมใจ เมื่อคุณหมอฟ้าลดาหลิงหลิง หมอผิวหนังทายาทเจ้าของโรงพยาบาลผู้จริงจังกับชีวิต โดนเอิญสาวออมคนรักดาราดาวรุ่งทิ้งไปแบบไม่บอกเหตุผล จนชีวิตพัง แต่โชคชะตาพาเอิญกลับมา พร้อมปฏิบัติการง้อสุดกำลัง ความท้าทายคือการทำอารมณ์เข้าฉากในแต่ละวันที่สวิงไปมา มีทั้งรักทั้ง hurt ทั้งตามง้อ แต่ทั้งคู่ส่งอารมณ์ได้เป๊ะ เริ่ม action มองตาก็อินกันไม่ไหว สมกับที่จับคู่เวิร์กช็อปกันมาอย่างเข้มข้น ดราม่าฉ่ำแต่ซีนรักโรแมนติกฉ่ำไม่แพ้กันค่ะ
อารมณ์ค่อนข้างที่จะสวิงเยอะมากๆ แล้วก็ดราม่าเยอะมาก ซึ่งมันก็เป็นครั้งแรกที่หลิงแบบได้รับบทหนักขนาดนี้ค่ะ ตัวละครฟาราดา มันจะมี part ที่แบบเป็นผู้ใหญ่ใจรู้สึกอย่างหนึ่ง แต่ข้างนอกอ่ะเราจะพยายามไม่แสดงออก
ความท้าทายของตัวน้องเอิญก็คือมันเป็นดราม่าแบบซีนมันอาจจะโดดไปโดดมาอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเดี๋ยวเราร้องไห้เดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปรักกันเดี๋ยวเราก็ต้องแบบ จูบกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นแบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาด้วยค่ะ ยากแต่ว่าสุดท้ายพวกเราก็ทำออกมาได้อย่างเต็มที่ค่ะ
เปิดตัวด้วยฉากหวานสุดโรแมนติกหลิงหลิงออมอวดเคมีรักแรกในวันหิมะแรก พร้อมชื่อเรียกกันและกันสุด cute งานรักไม่ยากแต่ทำหลิงหลิงเขินเกือบวูบ ก่อนจะสวิตช์อารมณ์โดนบอกเลิก ต้องร้องไห้ยาวๆถ่ายทำกันนานกว่า 3 ชั่วโมงค่ะ
เราอย่าเจอกันอีกเลย อย่า อยากไป ที่ทำอะไรผิด
ยังมีทัพนักแสดงเพิ่มความสนุกเดอะแก๊งเพื่อนหมอ แก๊ปจักริน หมอสันจ้าจ๋าแดนดาว หมอฉุกเฉินสองซุปตาหญิงอาณดามารหัวใจหมอฟ้าละดา พริกขิงสุริยเรศ คู่แข่งหัวใจออม เนเน่ทันชนก เป็นไตนัทนิต เอแคลจือปาก อุ้มอาภาสิริ ปลายปรเมศ ก้อยนฤมล มาสนุกกันในซีรีส์ใจซ่อนรัก ทุกคืนวันจันทร์เริ่มคืนนี้ 4 ทุ่มตรงค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ก็ว่าได้นะคะ กับการจัดงานแฟนมีตติ้งของนักแสดงนำซีรีส์ตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ออกอากาศหลิงหลิงและออมกรณ์ภัสคือผู้สร้างปรากฏการณ์นี้ค่ะ กับงานหลิงออม First Meet ใจซ่อนรัก The Secret of Us สายฝนชีช้างมาถึงที่ เรื่องนี้ต้องขยี้มีภาพบรรยากาศ และปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในงานมาให้ชมกันค่ะ บรรยากาศคึกคักตั้งแต่หน้างานมีbackdrop กิจกรรมต่างๆ ค่ะ ขณะที่หลิงออมก็มาให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนก่อนเริ่มงาน ก่อนทั้งคู่จะเปิดตัวบนเวทีด้วยการร้องเพลง ตามด้วยการพูดคุย เล่นเกมกับแฟนคลับผู้โชคดี ส่วนแขกรับเชิญมีดับเบิลแบมที่มาร้องเพลงประกอบซีรีส์และเอแคร์ซึ่งร่วมแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะ และเซอร์ไพรส์คือการเปิดตัวเพลงใหม่ เพลงคู่ของหลิงออม เพลงอย่าเล่นกับระบบ ก่อนทั้งคู่จะโดนเซอร์ไพรส์กลับด้วยโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้จนปล่อยโฮเลยละค่ะ
แล้วหวังว่าพวกคุณจะได้รับความสุขไปด้วยนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่หลิงออมอยากมอบให้พวกคุณที่สุดค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณที่ทำให้พวกเรามีเป้าหมายในการทำงานทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะใช้ชีวิตทำงานต่อไป
ปิดท้ายด้วยการ hi bye และถ่ายรูปกับแฟนคลับ 2,000 กว่าคน ที่สร้างปรากฏการณ์กดบัตรเต็มภายใน 20 นาทีค่ะ และอีกหนึ่งปรากฏการณ์คือ keyword ของงานในครั้งนี้ ติดอันดับหนึ่งใน X ด้วยค่ะ สำหรับงานในวันนี้ต้องขอขอบคุณเครื่องดื่มเรดดี้เทสโตกิฟฟารีนรีจูโก น้ำอัดลมอาเจบิโคล่า นี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ รอติดตามปรากฏการณ์ต่อไปของหลิงออมกันได้ อย่าล้อเล่นกับระบบค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
โห เห็นแฟนๆ มาให้กำลังใจเราเยอะขนาดเนี้ยชื่นใจสุดๆเลย
มากที่สุดเลยค่ะ
สุดๆ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยกำลังตั้งหน้าตั้งตา ดูใจซ่อนรัก EP แรกเหมือนพวกเรากันแล้วค่ะ ฝากแฮชแท็กนี่ด้วยนะคะ เทรนกันเยอะๆใน X นะคะ ให้มันขึ้นอันดับ1ไปเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ